ตอนรับงานมานําลูกค้ามันจะเป็นลักษณะนี้เนะาะขาพระเจ้ากับะุบสามารถวิเคราะห์ว่จาจอเซียบรือบอรมันเป็นมนเมืดๆแนวนี้เนาะสวัสดีเวทุคนเด้อเนื้อนี่ต้องเบาใจเอาของดีแน่บุด,ดีแน่มาฝากเนาะให้เป็นตัวอย่างเป็นรางสังหรณ์สำหรับผููที่ใส่จอบแบน อาการมันเกิดจากการอยู่การใช้งานอันหนึ่งอันสองมาจากการผ่ามาดคองเจาขล้องเองเนะาะบรอดิจิตตงแนวเข้าหอยฟ้าเนะาะขัดจิตเสฟ้าไปกระทบะทกับวัตถุยิงแข็งก็เกิดอาการแบบนี้ก็เสียเนาะแต่ว่าตอนลูก้ามหาข้าพเจ้ขาข้าพเจ้าจะบเห็นแบบนี้มันจะหมืดมาเลยเนะาะข้าพเจ้าคือว่าเอลวีดีมันเสียข้าพระเจ้าก็เลยไขยเปลี่ยนแต่ว่ามันบบเห็นตัวนี้เราก็คอยเหตุตมระบบมันแะไรแต่ว่าประกอบเรียบร้อยแล้วมาประกอบเขึ้นมันเป็นแบบนี้ เนาะเพราะว่าตอนไข่ก็เห็นอยู่มันเป็นด่างๆแบบดังที่ทานเห็นเนี่ยนะ mm hmm. เป็นเป็นเงาแล้วตอนขาพระเจ้าสิเริ่มไข่แต่ว่ามันมื่นเพิ่มบ่มีแบบนี้เลยก็นนี้ประกอบแล้วอย mm ่ hmm. นี้กําลัางเคลียร์กับเจ้าของกัาแบบทายไม่บ่เพราะว่าราคามันก็ประมาณสามพันเนาะสูงสุดสามพันแต่ว่าราคาถือก็ประมาณสองพันปลายสามสิบสองนิ้วเนะาะหลุดโทรทัศน์หลุดนี่เนาะ LED นะก mm ็ถ hmm. ือว่านี่ก็บจบสัมมี่งานเนาะทือว่าบรสมบูุญวันไหน ข้าพเจ้าเมื่อไงไปแห้งหนึ่งเนาะที่ว่าเหตุมากประมาณ3ามชั่วโมงกระได้สผ่าแบบนี้ขอบใจสําหรับงานบวชสำเร็จเนาะขอบใจคนที่ติดตามเ้อซุกไฟมันคือชิมีแต่เสียงบ่มีแสงเนาะแสงมันบอกออกมาเลยข้าพเจ้าก็เลยบอกกับลูกค้าว่ายันบาหลอดขาดแ้วไปไขก็เห็นหลอดขาดนี้เนาะขาดดอดหนึ่งข้าพเจ้าก็เลยถ่ายถ่ายเรียบร้อยแล้วประกอบเข้ามากล้วมันจะเป็นอาการที่ที่ทานเห็นนี้เป็นจอลักษณะแตกแบบนี้เนาะ กที่ว่างานของข้าพเจ้าก็บรค่อยสมบูรณ์ดีใจแนะเสียใจนําเนาะก็ขอบใจสําหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เตอร์ล่องนิสตาร์ด้วยหมอนด้วยดีโมดเนาะเอาดีโมดไปหมอนหมอแล้วเนาะปะเจาจะเปิดด้วยดีโมดอิดที่ว่าระบบมันทำงานปกติแต่ว่ามันขาดแต่ดอกนี้เนาะ ทำงานจะนอกลางคืนนะกลางคืนก็ต้องไปทำ